เชิญชวนทุกคนมาฉีดวัคซีนนะคะ
ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดครบ 2 เข็มแล้ว ไม่มีอาการข้างเคียง อยากให้ทุกคนมาฉีดกันนะครับ
ตอนที่เราฉีดก็คือเราไม่มีผลข้างเคียงอะไรใด ๆ เลย แล้วน้องเตยก็ไม่ได้มีผลข้างเคียงอะไรเหมือนกัน ฉีดแล้วก็ไม่ได้รู้สึกวิตกกังวลอะไร มาฉีดกันเยอะๆนะคะ วัคซีนก็เหมือนคู่ซ้อมอะค่ะ
เป็นหนึ่งในบุคลากรทางการแพทย์ค่ะ ได้รับวัคซีนโควิด -19 ครบแล้วทั้ง 2 เข็มค่ะ ไม่มีผลข้างเคียงใด ๆ เลย วัคซีนอาจจะไม่ได้ช่วยป้องกันไม่ให้เราติดโรค แต่ว่าจะช่วยลดความรุนแรงของโรค ฉีดวัคซีนเถอะค่ะ save ตัวเอง save ครอบครัวแล้วก็ save สังคมค่ะ
ยอดผู้ติดเชื้อโควิดตอนนี้ยังมีเป็นจำนวนมาก อยากให้มาฉีดวัคซีนป้องกันโควิดกันนะคะ
ฉีดวัคซีนกันเถอะค่ะ เพื่อตัวคุณครอบครัวคุณและทุกคนที่คุณรัก
วัคซีนไม่น่ากลัวอย่างที่คิด มาฉีดวัคซีนกันนะคะ
อยากให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 กันเยอะๆนะคะ
ใครยังไม่ได้ลงทะเบียนฉีดวัคซีนโควิด -19 มาลงทะเบียนได้เลยนะคะ
เนื่องจากสถานการณ์โควิดในปัจจุบันมีผู้ติดเชื้อเพิ่มมากขึ้น อยากจะให้ประชาชนหันมาลงทะเบียนเพื่อฉีดวัคซีนป้องกันไวรัสโควิด -19 ไม่ว่าจะเป็นที่แอปหมอพร้อม หรือว่ากับโรงพยาบาลใกล้บ้าน เพราะพวกเราบุคลากรทางการแพทย์ได้ฉีดวัคซีนแล้วครบ 2 โดส ผลข้างเคียงน้อยมากค่ะ มีแค่อาการปวดบริเวณกล้ามเนื้อที่ฉีด เหมือนการฉีดวัคซีนทั่วไป เพราะฉะนั้นอยากจะให้ทุกคนมาฉีดวัคซีนกันนะคะ เพราะโควิดติดง่าย ตายได้ มีวัคซีนไว้อุ่นใจกว่าเยอะค่ะ